ตลอดเที่ยวค่ะ
ตะลุยกินครับ
สวัสดีค่ะทุกค
สวัสดีครับ
น สวัสดีงามๆแบบนี้นะคะ
สวัสดีครับ
<laughs> เฮียหมีวันนี้เราพามามูที่ไหนอีกแล้ว
อุดรธานี
นั่นก็คือเป็นที่ที่แบบถือว่าฮิต
ใช่
ทุก
ที่นี่ชื่อว่า
สายมัวเนาะ
ชื่อว่าอะไร
วัดคำชะโนดค่ะทุกคนอืม
วังนาคินครับ
อืมเอ่ยชื่อนี้ไปไม่มีใครไม่รู้จักนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยหลายปีมาแล้วก็มีชื่อเสียงโด่งดังมากๆเลย
ไม่รู้จักครับ สายมูสาย
อืมสายมูสายพญานาคห้ามพลาด
สายบุญมาทำบุญที่นี่กันเยอะมากครับ
ครั้งที่แล้วเรามาแล้วเนาะแต่ว่าประตูตรงนี้ยังไม่เสร็จแต่รอบนี้ประตูข้างหลังเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแต่ว่าวันนี้เป็นวันธรรมดาคนค่อนข้างน้อยนะคะ
ใช่ ใช่ใช่ เสร็จแล้วสวยมากครับ อ่า
มองไปนี้ค่อนข้างโล่ง อืม
อืม
แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูความสวยงามข้างในว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรหรือเปล่า แล้วก็จะพาไปสักการะพ่อปู่ด้วย
อ่า วิธีซื้อใบสียังไงครับ ที่นี่
ที่นี่ซื้อใบสีนะคะ อ่ะ ก่อนอื่นเนี่ยรอบนอกหรือทางขับรถเข้ามาก็จะมีใบสีตามข้างทางนั่นแหละ ปกติทั่วไป
ใช่ใช่
แล้วก็จะมีข้างในก็จะมีร้านขายเหมือนกัน อืม
ถ้าท่านใดไม่อยากถือ
อืม
นาน
ข้างในมี
ก็เข้าไปซื้อด้านใน
ใช่ เราจะได้ไม่ต้องถือไป
ถ้าอยากได้แบบว่า ความสวยงาม
อืม ไม่ใช่ไม่ใช่ความสวยงามเขาสวยงามกัน
ข้างนอกก็มี ไม่มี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 หลายแบบ
ใช่แล้ว
มีหลายแบบให้เลือก เพราะมีหลายร้านมาก
แล้วแต่ความสะดวกของเราดีกว่าเอาง่ายๆเออ
เออ
แต่ของเราเนี่ยเราต้องถือกล้องถืออะไรแล้วก็จะเข้าขอไปซื้อด้านในดีกว่าเนาะ
ซื้อด้าน
เดี๋ยวเราพาไปดูดีกว่าให้หมีไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเยอะไป
ป่า ป่า
รับของคนค่ะ
จุดที่หนึ่งก็รับบัตรคิวก่อนนะครับ
รับบัตรคิว
อืมไป
ระหว่างทางก็จะมีแบบเสื้อผ้าเป็นที่ระลึก เป็นแบบแนวคำชะโนด ให้รู้ว่าเรามาคำชะโนดแล้วนะ อย่างนี้
มีเสื้อแบบพญานาคแล้วเขียนคำว่าคำชะโนดอะไรเงี้ย
จริงๆแล้วอ่ะตรงเนี้ยที่เขาจัดระเบียบอย่างเงี้ยน่าจะเป็นเนื่องมาจากโควิดเนาะเขาก็เลยมีการจัดระเบียบให้ดูแบบว่าป้องกันโรคอย่างเงี้ย
ใช่
แต่ตอนนี้โควิดซาไปแล้ว
นี่ร้านนี้พ่อปู่จตุคาม
อืม เราไปดูไหม ดูใกล้ๆไหม
พ่อปู่ ศรีสุทโธ แม่ย่าศรีปทุมมาโอ้ร้านนี้ของขลังเยอะมากครับ
อืม อันนี้เป็นสมุนไพร
อืม นี่ร้านนี้สวยมากครับ ร้านสิริจันโทคำชะโนดครับ
อ้าว
บ้านนาคา อืม มาจุดสามก็มาตรวจอุณหภูมิกันครับ
อันที่สองก่อน
ผ่านด้วยครับ เจ๊เอ๋ไม่มีอุณหภูมิ
มาไม่มีอุณหภูมิไม่ใช่คนหรือเปล่าวะ นี่นะคะ เราก็มีจุดฝากรองเท้าด้วยนะคะ ทุกคน ถ้าเกิดรองเท้าใครราคาแพงๆอะไรอย่างนี้
มีฝากอะไรสิบแปดเหรอหนึ่งแปดใช่ป่ะ
หนึ่งแปดนะคะ
ได้จัดทำเครื่องสักการบูชาเครื่องไหว้ไว้บริการท่านตรงนี้นะครับเชิญเลือกตามกำลังศรัทธาของท่านได้เลยนะครับ
นี่ทุกคนเดี๋ยวเราจะพาไปเลือกบายศรีนะคะบายศรีที่อยู่ภายในด้านในเนี่ยจะมีอยู่ประมาณ
และท่านมาบูชาเครื่องสักการบูชาเครื่องไหว้ที่จุดนี้เสมือนหนึ่งท่านได้ช่วยเหลือค่าใช้จ่ายสาธารณูปโภคค่าน้ำค่าไฟและนำไป
สี่ สี่สี่ร้าน เอาร้านไหนดีอะ เอาร้านนี้ไหม ร้านนี้ดีกว่าเนาะ
มาดูดู
ปรับปรุงภูมิทัศน์วัดศรีสุโธคำชะ
เออ
ดูไหนถูก
โนดด้วยนะครับ
ถูกชะตานะคะ
เนี่ยถูกต้องและถูกใจ
เรายังจะได้ช่วยเหลือสาธารณประโยชน์ที่
เป็นอันโต๊ะนี้สามเก้าเก้าหมดเลยถ้าเป็นอันนั้นเป็นห้าเสียนกับเก้าเสียนห้าเสียนคือสี่เก้าเก้าเก้าเสียนคือเก้าเก้าเก้า
ด้านการค้าขาย บายสีเปิดทรัพย์เศรษฐี เสริมบารมีด้านธุรกิจค้าขายรุ่งเรือง บายสีเปิดทรัพย์เก้านิ้วไว้เสริมบารมีทางด้านธุรกิจ
แล้วแต่ เราจะเอาไงดีคะ
เอา
ค้าขายรุ่งเรือง
สามเก้าเก้า
สามเก้าเก้านะ
และหากท่านจะเข้าไปคารวะพ่อปู่แม่ย่าในเมือง
ว้าว
ได้รับโชคใหญ่นะ
มหัศจรรย์ของคำชะโนดเมืองพญา
สาธุค่ะ
นี่ก็เป็นทางเข้าวังนาคินนะครับ คำชะโนดครับ
เขาให้คืนตรงนี้เหรอ
ใส่ลงไปเลย
พี่หมี ที่เฮหมีเคยดูรีวิวอะไรนะที่เขาจะมีจุดเชื่อมต่อระหว่าง
ใช่เมืองมนุษย์กับเมืองบาดาล
แล้วจะมีอยู่ตรงข้างหน้าเนาะ
ใช่
แล้วเดินไปดู
เดินไปเรื่อยๆครับ
เดี๋ยวเราขากลับเราค่อย
ตรงนี้ก็เป็นสะพานทอดยาวเลยครับ
ขากลับเราค่อยแบบเอาใส่กระเป๋า นี่ก็เป็นทางระหว่างเข้าไปเนาะ
ระหว่างเมืองมนุษย์กับเมืองบาดาลครับ
เดี๋ยวจะมีจุดจุดหนึ่งเดี๋ยวเราจะชี้ให้ดูนะคะว่าอยู่ตรงไหนตอนนี้เราก็ถ่ายให้ดูทางเข้าก่อนว่าสวยงามขนาดไหนเนาะ
ไป นี่นี่
อันนี้อันนี้
อ่าเอ๋กำลังอยู่เมืองมนุษย์อาข้ามไปเมืองบาดาลหน่อยเร็ว
ว้าวนี่ค่ะเป็นรอยต่อเมืองมนุษย์กับเมืองบาดาลค่ะ
แล้ว วาร์ป
ไปค่ะ
ตอนนี้เราก็เข้ามาใน
ทะเลป่าคำชะโนด
ป่าคำชะโนดแล้ว ในนี้จะมีต้นคำชะโนดเยอะ
แล้วก็จะรู้สึกเย็นขึ้นเนาะ
มากๆ
อากาศเย็นขึ้น
รู้สึกแบบว่าขนลุก <laughs>
<laughs> ถึงแล้วนะคะทุกคน
ปูเชมิ
ถึงร้านที่ร้านพิธีแล้ว
กายวาจาจิตตัง
อืม
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พานบายศรีนคราช
พานบายสีเปิดทรัพย์
พานบายศรีเปิด
มาภาษีเปิดทรัพย์
พานบายสีรับโซ่
ทรัพย์
มาภาษีรับโชค
พวงมาลัย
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 พร้อมจตุปัจจัย
พร้อมจตุปัจจัย
ปัจจุปัจจัย
พร้อมเครื่องสักการะ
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 ทั้งหลายเหล่าน
ทั้งหลา
ี้
ทั้งหลายเหล่านี้
ยเหล่านี้
ครับเราต่อไปรอนี่ในแดนแห่งเมืองศักดิ์สิทธิ์ดินแดนเมืองคำชะ จากพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมานะครับที่เมื่อเรามาถึงแล้วนะครับดินแดนแห่งเมืองศักดิ์สิทธิ์ดินแดนเมืองคำชะโนดดินแดนแห่งคนสกายโลกนะครับดินแดนของพ่อได้เปิดดวงเปิดวาสนาเปิดบารมีกับพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมาไปด้วยกันนะครับ
พญาศรีปทุมมาคีนีครับมานาคีนี ขออนุญาตถ่ายครับ
ต่างอำเภอต่างจังหวัดหรือต่างประเทศนะครับแล้วก็เป็นลูกหลานของพ่อปู่แม่ย่าเช่นเดียวกันนะครับเมื่อเรามาถึง อาหังวันทา
เดี๋ยวเราจะพาไปชมต้นมะเดื่อยักษ์แล้วก็ท้องพระคลังปู่กับย่านะคะ
นาคาธิบดี ศรีสุโธ วิสุทธิเทวา
ไป
ปทุมมานาคี วิสุทธิ
โอ้ยถึงแล้ว ต้นมะเดื่องยักษ์
ไปต่อนะคะเรา
นี้เราก็จะเดินวนไปบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ได้ทางนี้
เดิน ใช่เดินเข้ามาชมบรรยากาศป่าคำชะโนด อากาศอันนี้ก็มีคนถูกขอเลขกันด้วยนะคะนี่ เดินตามเลย
ตรงนี้ต้นมะเดื่องก็เยอะครับ
ต้นมะเดื่อ
ต้นใหญ่มาก แต่ละต้นนี่แบบว่า ใหญ่ใหญ่มากๆ นี่ก็เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ครับ
นี่เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ค่ะถึงแล้ว
ถึงแล้ว
ถึงแล้วค่ะ
นี่เป็นทางลงเมืองบาดาลครับ
ทางลงเมืองบาดาล อันนี้
มีความ
พี่คนหนึ่งเขาเคยบอกเราว่า เป็นบ่อฝึกสมาธิ
ต้องใช้ สมาธิ
เขาเรียกอะไร อะไรอุปมาอุปไมยอะไรนะ
กุศโลบาย
เออ กุศโลบายให้เราตั้งเหรียญเพื่อเป็นการฝึกสมาธิ เราก็จะตั้งกับเขาแล้วเรามีแต่เหรียญบาทแล้วเราจะตั้งได้ไหมเหรียญบาทมันตั้งยากอยู่เด้อ อะลองดู คนที่ตั้งอยู่ตรงกลางคือเด็ดมากแม่
โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
บ่อสมาธิตั้งปัจจัย
ทำอย่างเขาได้ยังไงอ่ะ หึ
น้ำมนต์น้ำมนต์
เออ
เฮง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 
ร่ำรวยร่ำรวยประสบความสำเร็จทุกอย่างไม่ว่าจะหยิบจับอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จทุกอย่างด้วยเถิดเงินไหลกองทองไหลมาสาธุ
ร่ำรวยร่ำรวยครับร้อยล้านเลยเลยครับเร็วๆครับ
เป็นไงคะทุกคนเนาะเฮียหมีเราได้ทำการ
อืม
เข้าไปไหว้พ่อปู่กับแม่ย่าเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
แล้วก็พาชมป่าคำชะโนดเรียบร้อยแล้ว
ใช่
สงบร่มเย็นมากๆอืมขอพร
อืมแล้วก็ขอพร พร พร
แต่แต่เราไม่บอกนะคะว่าขออะไรเออ
อ่า พรนั้นจะต้องสำเร็จทุกประการครับ
ใช่ใช่ใช่แล้วก็เราได้ทำการพรม ดอกบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์อืมให้เราเฮงๆปังๆนะคะ
น้ำมนต์ อืม
อืมที่นี่นะคะเขาก็เปิดถึงประมาณห้าโมงเย็นมั้ง
ใช่
อืม
ไว้มามูกันเยอะๆนะครับ
ใช่อะอย่าลืมตามจ๊ะเอ๋
ใจเฮียหมี
มาไหว้แล้วก็มามูที่นี่เยอะๆนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนที่ชมคลิปนี้จบแล้ว ก็ขอให้ทุกคนร่ำรวยเงินทองสำเร็จทุกประการนะคะ บ๊ายบายค่ะ
เจ๊เอ๋
หืม
เอ๋บอกจะทำอะไรให้ดูน่ะ
อ๋อ นี่ไงคะทุกคน อันดับแรกเราก่อนกลับเราก็เปิดกระเป๋าเรานะคะ
ไหน
เสร็จแล้วเราก็ นี่เอาเงินเอาทองกลับบ้านนะคะ นี่เอาเงินเอาทองกลับบ้าน ตามเกล็ด ตามเกล็ดของพ่อปู่กับแม่ย่านะคะ
ไอ้ทำบ้างทำบ้างอยากมีเงินมีทองเยอะๆเพราะปู่ช่วยเอา
เอาเงินมา นี่
ของเงินขอทองกลับบ้านเยอะๆครับ
มาก็ขอให้ร่ำรวยกลับก็ขอให้โชคดีนะคะทุกคน